สวัสดีค่ะ พบกับตัวต่อในรายการขุนเดชจัดให้รถแบบไหน STYLE YOU วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ขุนเดชยนตการสาขาลำมะโกค่ะ และวันนี้มีรถกระบะมาให้ชมกันนะคะ ว่าแต่จะเป็นรุ่นไหนนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เปิดตัวคันแรกกับ Toyota Revo เครื่องยนต์ 2,400 cc เกรดตัว J Plus ปี 2020 ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษตัว Z Edition นะคะ คันนี้จัดแต่งทรงแม็กให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับหนุ่มๆ หรือสาวๆ อยากได้รถที่แต่งซิ่งพร้อมคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรใหม่ๆให้เราชมกันบ้างไปชมกันเลย เปิดเข้ามาภายในนะคะ โทนภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ระยะทางการใช้งานน้อยมาก คันนี้เป็นระบบไฟฟ้า central lock นะคะ แบบ smart cab ที่สามารถเปิด cab ได้ มาดูคอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลางระบบเครื่องเสียง FM AM DVD USB นะคะ มีช่องเสียบ AUX ด้วยนะคะ คันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบ 6 สปีดนะคะ คันนี้เท่มากๆเลยนะคะ ภายในดูเท่มาก แล้วก็เบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตที่นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ห้องโดยสารก็กว้างเป็นแบบ smart cab แต่สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะคะ คันนี้สวยจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่สามารถบรรทุกได้แล้วก็แต่งซิ่งสวยๆแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ชมรอบๆคันแล้วสวยโดนใจเลยใช่ไหมคะ Revo Z Edition คันนี้ปี 2020 ราคาเพียง 529,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญจัดโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้อีก 1 ปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ มิตซูบิชิไททันเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเกรดตัว GLX ปี 2020 คันนี้กระจังหน้ามาใหม่แบบหล่อๆเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ใครที่กำลังมองหามิตซูตัวใหม่นะคะมาแล้วนะคะ สีขาวด้วย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่าปีใหม่ๆแบบนี้ออปชั่นอะไรมาเพิ่มบ้างไปชมกันเลย เปิดเข้ามาภายในนะคะ ต้องว้าวกับคอนโซลกลางที่มาพร้อมกับระบบเครื่องเสียง FM AM DVD USB นะคะแล้วก็มีช่องเสียบ AUX ด้วยที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับระบบ multifunction ที่พวงมาลัย สามารถเลือกโหมดผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วย คันนี้เป็นระบบเกียร์แบบ 5 สปีดนะคะ แล้วก็เบาะนั่งเป็นเบาะแบบกำมะหยี่ที่นั่งสบายมาก แล้วก็เป็นแบบ mega cab ที่สามารถเปิด cab ได้ ห้องโดยสารกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ Mitsubishi Triton ตัวต่ำเป็นแบบเปิด cab ได้คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Mitsubishi Triton คันนี้หล่อเท่โดนใจเลยใช่ไหมคะ คันนี้มาพร้อมกับราคาเพียง 489,000 บาทนะคะผ่อนเพียง 8,400 บาทด้วย และที่สำคัญนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีประกันภัยประเภท1ให้อีก1ปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันเลยค่ะ และมาพบกับคันสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ Isuzu D-Max ตัว X Series เครื่องยนต์ 1,900 cc ตัว Z นะคะ ปี 2017 ที่เห็นมีสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นตัวพิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา X Series ที่มีชุดแต่งครบแบบนี้ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบสเปค cab นะคะ ที่สามารถเปิด cab ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีออปชันอะไรให้เราชมบ้างไปกันเลย เปิดเข้ามาภายในนะคะ ต้องว้าวกับชุดแต่งที่เขามีมาจากโรงงานนะคะ ด้วยขอบแดงแบบนี้เลยตรงคอนโซลด้านกลางนะคะ ส่วนระบบเครื่องเสียง FM AM DVD USB นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนได้ด้วย และยังมีmultifunction ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถรับสายวางสายได้เลยนะคะ ส่วนเบาะเป็นเบาะแบบกำมะหยี่นะคะ ที่รองรับสรีระได้ดีนั่งนิ่มสบายมากนะคะคันนี้เป็นแบบสเปค cab ที่ห้องโดยสารกว้างมากนะคะ เห็นแบบนี้นะคะก็สามารถนั่งโดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเลยนะคะ และยังมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้อีกด้วย แถมระยะทางการใช้งานคือน้อยมากสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นพิเศษแต่งพิเศษแบบนี้นะคะ โดยไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่ม คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่กำลังมองหา X Series อยู่นะคะ คันนี้จัดมาพร้อมราคาเบาๆด้วย 569,000 บาท ผ่อนเพียง 9,700 บาทนะคะ ที่สำคัญจัดโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีประกันภัยประเภท1ให้อีก1ปีด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถที่นำมารีวิวทั้ง 3 คันนี้มีคันไหนโดนใจบ้างไหมคะ หากสนใจรถทั้ง 3 คันนี้นะคะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อขุนเดชยนตการทั้ง 5 สาขา ที่เปิดบริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะคะ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวต่อต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย